Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนครนนท์นิวนะคะ การรายงานข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ทางเทศบาลนครนนทบุรี มีกิจกรรมต่างๆ มากมายดังนี้ค่ะ เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม นายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานในพิธีเปิด การประชุมสภาเทศบาลนครนนทบุรีครั้งแรก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกำหนดให้มีการปฏิญาณตนของสมาชิกสภาเทศบาลก่อนเข้ารับหน้าที่ และผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ได้ลงนามในคำสั่งแต่งตั้ง นางสาวศศิวิมลทองโอฬาร เป็นประธานสภาเทศบาลนครนนทบุรี นอกจากนี้สภาเทศบาลได้เสนอชื่อนายมนัสวิเชียรเป็นรองประธานสภาเทศบาล และนางสาวสุกัญญาสุขการปลัดเทศบาล เป็นเลขานุการสภาเทศบาล ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลนครนนทบุรีชั้นสี่ สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคารสอง เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม เทศบาลนครนนทบุรี จัดการประชุมสภาเทศบาลนครนนทบุรีสมัยสามัญสมัยแรก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนางสาวศศิวิมลทองโอฬาร ประธานสภาเทศบาล เป็นประธานในการเปิดประชุม เพื่อให้นายกเทศมนตรี ได้แถลงนโยบายต่อสภาเทศบาล ก่อนเข้ามาปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้องตามที่กฎหมายและระเบียบกำหนดทั้งนี้นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรี ได้แถลงนโยบายต่อสภาเทศบาลนครนนทบุรี ภายใต้สถานการณ์โรคอุบัติใหม่ คือโรคระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ซึ่งเทศบาลในฐานะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีหน้าที่ในการดูแล ป้องกัน และแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเป็นไปตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดนนทบุรี กรอบยุทธศาสตร์การพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตจังหวัดนนทบุรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และยุทธศาสตร์การพัฒนาเทศบาลนครนนทบุรี แบ่งเป็น หก ด้านดังนี้ นโยบายที่หนึ่ง ด้านการป้องกันน้ำท่วมและอุทกภัยอย่างยั่งยืน นโยบายที่สอง ด้านการส่งเสริมคุณภาพชีวิต นโยบายด้านที่สาม ด้านการศึกษาและการกีฬา นโยบายที่สี่ ด้านภูมิทัศน์เมือง นโยบายที่ห้า ด้านสาธารณสุข และนโยบายที่หก ด้านการบริหารจัดการองค์กร เทศบาลนครนนทบุรีโดยสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองนนทบุรีดำเนินการตรวจคัดกรองเชิงรุกโควิด สิบเก้า ให้แก่ประชาชนดังนี้ ผู้ประกอบการตลาดเรวดีแห่งใหม่ให้แก่ประชาชนที่อาศัยอยู่ภายในชุมชนซอยเรวดีจำนวนสามร้อยรายประชาชนที่อาศัยอยู่ภายในชุมชนดอนเจดีแมนชั่นและชุมชนซอยโรงน้ำแข็งจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบราย ครูและครูชาวต่างชาติที่สอนในโรงเรียนนครนนท์วิทยาทั้งหกแห่งเพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ปกครองและนักเรียนก่อนทำการเปิดการเรียนการสอน บริเวณบ้านพักคนงานก่อสร้างบริษัทชิโนไทยจำกัดมหาชนถนนพิบูลสงครามโดยมีประชาชนกลุ่มเสี่ยงแรงงานไทยและแรงงานต่างด้าวรวมจำนวนเก้าร้อยห้าสิบเก้ารายเพื่อเป็นการเฝ้าระวังและลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และรอกใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม นายสมนึกธนเดชากุล นายกเทศมนตรีนครนนทบุรี ได้รับแจ้งจากรายการทีวี ว่ามีประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งมีสมาชิกอยู่ด้วยกัน แปด คน คุณย่าไม่สามารถประกอบอาชีพได้ นายสมนึกธนเดชากุล นายกเทศมนตรี พร้อมด้วยนาวากาศเอกสวัสดิ์นิยมเหตุ รองนายกเทศมนตรีนายสมพงษ์เทียนเงินที่ปรึกษานายกเทศมนตรีและนายสราวุธธรรมแสงรองปลัดเทศบาลจึงได้นำข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มและเงินไปมอบเพื่อเป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นณชุมชนผู้โสภาเถลิงขวัญตำบลบางเขนอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้สำนักการช่างดำเนินการเปลี่ยนฝาท่อระบายน้ำพร้อมทำบ่ารองฝาแทนของเก่าที่ชำรุดณบริเวณตลาดสดเทศบาลนครนนทบุรีเพื่อความสะดวกและความปลอดภัยสำหรับผู้ค้าและประชาชนที่มาจับจ่ายซื้อสินค้าหากตลาดเปิดทำการ และที่บริเวณซอยทานสำริดและซอยติวานนท์ สี่สิบแปด แยก สี่ เพื่อความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่ใช้เส้นทางสัญจรสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมดำเนินการพัฒนาทำความสะอาดเก็บขยะเศษวัสดุภายในตลาดสดเทศบาลนครนนทบุรีพร้อมล้างทำความสะอาดและฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อบริเวณตลาดสินทองเจ้าหน้าที่จากสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมร่วมกับฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงออกสำรวจและกำหนดแนวเขตการตั้งแผงจำหน่ายในตลาดสดเทศบาลนครนนทบุรีเพื่อกำหนดแนวเขตแผงจำหน่ายสินค้าเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และทั้งหมดนี้นะคะคือการประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาที่สำคัญช่วงนี้พี่น้องประชาชนทุกท่านอย่าลืมยึดหลัก D Distancing คือเว้นระยะห่างระหว่างกัน M Mask Wearing สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน H Hand Washing ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ Test การตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายสม่ำเสมอ T สแกนไทยชนะทุกครั้งที่ออกเดินทางไปสถานที่ต่างๆแล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.